สวัสดีครับ วันนี้ผมมาแนะนำการใช้งานของเจ้า JP700 นะครับ ตัวนี้เป็นตัวที่รองรับอ่า Toyota Common Rail รุ่นเก่านะครับ พวก Vigo พวก Fortuner นะครับ เป็นตัวราคาประหยัดนะครับอ่าอันเนี้ยถูกที่สุดในในรุ่นรุ่นเลยครับที่ที่รองรับพวก Vigo กับ Fortuner ดีเซลนะครับ เดี๋ยวเรามาเปิดกล่องดูกันครับว่าข้างในมีอะไรและใช้ยังไงบ้าง เปิดเข้ามานะครับ ตัวตัวเครื่องนะครับมีเคสเป็นยางนะครับ ตัวนี้กันลื่นกันกระแทกนะครับทำให้ตัวอุปกรณ์นะครับ ทนทานนะครับอยู่กับเรานานๆนะครับอ่าตัวนี้นะครับเป็น ยู เอส บี เอาไว้ sync อัปเกรดเฟิร์มแวร์นะครับ แต่ตอนนี้ครับเฟิร์มแวร์เป็นรุ่นใหม่สุดแล้ว ซึ่งยังไม่ไม่มีใหม่กว่านี้แล้วนะครับอ่าอันนี้เป็นพอร์ต OBD ของเรานะครับนะครับ จะเป็นลักษณะอย่างนี้นะครับ ดูด้านหน้าครับ ตัวนี้น่าใช้เลยครับ เป็นยางนะครับ เดี๋ยวเรามาเสียบพอร์ต OBD นะครับของรถครับ เพื่อการทดสอบการใช้งานนะครับครับ OBD ของรถแต่ละคันนะครับ จะอยู่เดี๋ยวขออนุญาตปรับไฟกันนะฮะ OBD ของรถแต่ละคันนะครับ จะอยู่ไม่เหมือนกันนะครับสำหรับรถคันนี้นะครับเป็น เอ็ม จี นะครับ จะอยู่ด้านขวามือนะครับ ใต้พวงมาลัยนะครับฮะถ้าเราเข้ามาในโปรแกรมนะครับ เรา select brand ไม่เจอของเขาจะมี select brand นะครับ เดี๋ยวผมจะกด enter ลงไปนะครับฮะเขาจะมี select brand นะครับ แต่ในที่นี้ไม่มี เอ็ม จี นะครับ เดี๋ยวเราจะกด exit ก่อนนะครับสำหรับรถที่ไม่มียี่ห้อให้เลือกนะครับ ให้มาที่ obd to system เนี่ยครับ แล้วกด enter ลงไปนะครับเนี่ย enter อยู่ปุ่มนี้นะครับ เขาก็จะหาโปรโตคอลนะครับที่เข้ากันได้นะครับ เรียบร้อยครับ ทีนี้เจอแล้วครับอ่านะประมาณนี้ เดี๋ยวเราจะกด exit ออกไปหนึ่งครั้งนะครับ การใช้งานนะครับ อันนี้ตัวตัวเครื่องนะครับ ก็ read code ครับ read code enter ลงไปนะครับอ่าเลือกอันบนก็ได้ครับ อันนี้ไม่มีโค้ดนะครับ ไม่มีโค้ด error เลย กด exit ออกไปนะครับ แต่ถ้ามีโค้ด error นะครับ ให้ให้กด erase นะครับ erase code นะครับ กด enter หนึ่งครั้งนะครับ ตัวนี้นะครับ อ่ากดโอเค enter นะครับ คือ อันนี้เนื่องจากว่าไม่ไม่มีไม่มีโค้ดด้วย และสำหรับรถบางรุ่นนะครับ จะต้องดับเครื่องก่อนในโหมดของ Data Stream อ่าคราวนี้อันนี้เขามีอะไรบ้างนะครับ ความร้อนความร้อนรอบเครื่องนะครับ โวลต์นะครับ วิ่งมาเท่าไหร่อะไรยังไง อ่ะสำหรับรถบางรุ่นนะครับ บางรุ่นจะขึ้น บางรุ่นก็จะไม่ขึ้นนะครับ อย่างที่บอกผมบอกว่ารับรองรับ Toyota นะครับ Toyota สองรุ่นที่ผมระบุไว้ก็คือ Toyota Common Rail Vigo และ Fortuner หรือ ดี โฟร์ ดี อันนี้สแกนได้นะครับ แต่จะแค่ลบโค้ดได้เท่านั้น จะดูพวก Data Stream ไม่ได้นะครับ นะครับ ฟังก์ชัน ฟังก์ชันที่เราใช้ก็มีประมาณนี้ครับ อ่าน
อ่านโค้ดนะครับ ลบโค้ดนะครับ และอันนี้เป็นตัวอย่างนะครับที่ผมมาหามาจากอินเทอร์เน็ตนะครับ จะเป็น พี สองหนึ่งหนึ่งศูนย์ นะครับ ตัวอย่างเนี้ยนะครับ จะเป็นระบบควบคุมการทำงานปีกผีเสื้อนะครับ และรอบจำกัดนะครับ ประมาณนี้ครับผม ขอขอบคุณที่ติดตามชมจนจบนะครับ ขอบคุณมากครับผม